บ้างให้ก็ยังเล็กเลย
บ้างแห้งเนาะ
พอต่อหลุดมา ต่อไปมันที่บ้านก็ไปมี
คนแก่จับคนหนึ่งหมุนคนหนึ่งหำจับ
ก็จะเปลี่ยนใส่ครับ ก็เปลี่ยนเอาข้อต่อออก แล้วก็เอายาง เอาล้อใส่เข้าไปแบบไม่ไม่ต้องใส่ข้อต่อครับ นี่ครับ ก็ออกมาจากตรงนี้ครับ ก็เมื่อวานฝนตกแรงครับเมื่อวานก็เลยทำให้ดินมัน บวมครับดินมันหล่ม ก็มาติดตรงนี้ขาดเลยครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ